สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ตัว VIP ในกลุ่มของเฉียบเสียบคานนะครับก็มาตามนัดสำหรับทางด้านของปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับก็บุกไปชนะอูดิเนเซ่ได้ถึงถิ่นที่ 3-0 นะครับส่วนร่างของเอสปันยอนนะครับก็ยกไปนะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกับทางด้านของเรอัลมาดริดมากนะครับเพราะว่าเป็นรองที่ 2 ช่วงตัว ส่วนด้านของนะครับตัวที่พลาดไปก็คือด้านของเวสต์แฮมนะครับส่วนสเปอร์มาตามนัดนะครับนะก็บุกไปยันเสมอไบรตันได้ถึงถิ่นที่ 2-2 นะครับก็ดูผลงานภาพรวมนะครับก็ถือว่ายังเป็นบวกอยู่พอสมควรสำหรับนะครับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเฉียบเสียบคานนะครับส่วนนะครับนะตัวหน้าช่องเนี่ยก็มากันตามนัดหลายต่อหลายตัวไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพระรองเอเวอร์ตันรวมถึงด้านของสเปอร์นะครับนะแล้วก็เอซีมิลานนะอ่ะนะครับเพราะนั้นผลประกอบการนะครับก็ยังมีเห็นอยู่เป็นประจำนะครับใครอยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับลุงเฉียบนะครับนะไม่ได้เสียอะไร 5 กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตเข้ามาได้เลยครับมีที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลมีที่ดูฟุตบอลแบบฟรีแถมยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนด้วยถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียไปแน่นอนนะครับและยังมีแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีช่วงโครงการในแต่ละวันมอบให้กับเพื่อนด้วยพี่ๆด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับ Monday Night หรือว่าจันทร์ที่ 22 กันยายนนะครับนะก็ 9 คู่เหมือนเดิมนะครับไฮไลท์อยู่ที่เกมกันโชสไตรอิตาลีนาโปลีจะบุกไปเยือนปิซ่านะครับนะก็ถือว่าทั้งหมดนะครับนะสนุกแน่นอนที่เฉียบคัดสรรมาให้ 9 คู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชสไตรอิตาลีนะครับคู่ระหว่างนาโปลีเปิดบ้านรับมือกับเยือนปิซ่าครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 1:45 ในส่วนของเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมดีๆทายผลสกอร์เหมือนเดิมครับจบลงที่ไรใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบสุขานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับใครที่ทายถูกนะครับนะรู้ตัวเองเนี่ยก็สามารถทักมาหาลุงเฉียบได้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวจะนะครับ ตรวจสอบแล้วก็นะครับตรงตามเงื่อนไขก็จะจัดส่งของรางวัลให้นะครับไม่ต้องห่วงนะก็ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับส่วนด้านของนะครับเกมคู่นี้ระหว่างนาโปลีกับปิซ่านะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าถิ่นอย่างนาโปลีครับพวกเขาแข่งไปแล้ว3เกมชนะรวดมี9แต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่2ตามหลังยูเว่ที่มี10แต้มนะครับนะอยู่เพียงแค่คะแนนเดียวแล้วก็แข่งมากกว่าทางด้านของนะครับนาโปลีอยู่1คะแนน1นัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกมนี้นาโปลีเปิดบ้านชนะทางด้านของนะครับปิซ่าไปได้นะครับพวกเขาจะเก็บ3แต้มแล้วขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเดี่ยวทันทีส่วนด้านของปิซ่า3เกมที่ผ่านมาสำหรับน้องใหม่พวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ1แพ้2มีเพียงแค่1คะแนนรั้งอยู่อันดับที่18ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่านาโปลีดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเพราะปีซ่าเพิ่งเลื่อนชั้นมานะก็ถือว่าเกมนี้จะเป็นเกมแรกในศึกนะครับฟุตบอลกันโชชาหรือว่าลีกสูงสุดของอิตาลีนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนาโปลีพวกเขาชนะ4แพ้1นัดล่าสุดในพวกเขาบุกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ว่าเกมในลีกเนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา3เกมนะครับพวกเขาชนะรวดก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5นัดหลังเนี่ยนาโปลีดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างปิซ่า5เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับพวกเขาแพ้3แล้วก็เสมอไป2เกมจาก5เกมหลังสุดนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับอูดิเนเซ่ไป 1-0 เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่น5นัดหลังต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างนาโปลีดูดีกว่าเยอะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้อย่างเจ้าถิ่นนาโปลีครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างอเล็กเมเล็กครับกองหลังก็มีด้านของนะครับนะโจนี่ดิโรเลนโซแล้วก็ทางด้านของโอลิเวล่าครับตรงกลางมีบิลลี่กิลมอร์ครับคิวินเดอร์บอยอองกีซาโปลิตาโนแล้วก็อาจจะได้เห็นนะครับดาวิดเนเลสลงแทนร่างของสกอตแม็กโทมิเนนะครับส่วนหน้าเป้าก็อาจจะใช้เป็นลอเรนโซลูก้าหรือไม่ก็ยังเป็นทางด้านของลาสมุทฮอยลุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับเจ้าถิ่นอย่างนาโปลีเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนใช้กันได้แน่นอนครับตัวผู้เล่นดีทั้งนั้นเลยสำหรับฤดูกาลนี้นะแถมเกมนี้เล่นในบ้านเจอกับน้องใหม่ปิซ่าซึ่งยังไม่ชนะใครด้วยนะครับส่วนปิซ่าเองนะครับน่าจะมาในระบบนะครับ3-5-2 นำทัพโดยกองกลางนะครับอย่างทางด้านของครับน้ำมารินรวมถึงตาเร่ส่วนหน้าคู่วันนี้เป็นเอนโซล่าจับคู่กับทางด้านของนะครับมอเรโอนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับปิซ่าแต่การบุกมาเยือนแชมป์เก่าอย่างนาโปลีเป็นเรื่องยากพอสมควรครับลุงเชยมองว่าเจ้าถิ่นครับนาโปลีดูดีกว่าเยอะนะครับนะส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้นาโปลีเป็นต่อปิซ่าอยู่ที่ 1.5 กำแพงมงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงมงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบมองว่า2ประตูยืนพื้นมีให้รอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มได้เลยครับส่วนการไปต่อที่ 1.5 ลุงเฉียบมั่นใจนาโปลีมากกว่าครับเล่นในบ้านตัวเล่นดีกว่าครับรวมไปถึงเกมนี้พวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อขึ้นไปเป็นจ่าฝูงในศึกฟุตบอลกันโชเซริอิตาลีเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นนาโปลี 1.5 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับหรือลีกสูงสุดของรัสเซียครับไปดูเกมระหว่างทางด้านของโซชิครับเปิดบ้านรับมือเกมทางด้านของ CSKA มอสโกเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับโซชิเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง 8 เกมนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 1 แพ้ไป 7 เกมมีเพียงแค่แต้มเดียวรั้งอยู่อันดับที่ 16 ของตารางส่วนด้านของ CSKA มอสโกครับ8 เกมที่ผ่านมาครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 3 แพ้เกมเดียวมี 15 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 4 ตามหลังทีมอันดับที่1นะครับอย่างคาสโนดาเนี่ยเพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าตารางคะแนนต้องยกให้ CSKA มอสโกผู้มาเยือนดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างโซชินะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของโซชิเนี่ยชนะไป 1 เกมเสมอกันไป 3 เกมแล้วก็แพ้กับ CSKA มอสโกไป 1 เกมนะครับก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับคู่นี้กินกันไม่ค่อยลงในช่วงเวลาที่เจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับส่วนร่างของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดตรงนี้ถือว่าน่าสนใจครับเจ้าถิ่นโซชิ 5 เกมหลังสุดแพ้รวดครับนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับดินาโมมอสโกในศึกรัสเซียนคัพเนี่ยไปถึง 4-0 เลยทีเดียวนะครับส่วนด้านของ CSKA มอสโก 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่าง CSKA มอสโกดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของนะครับโซชิอันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ3-4-3 นะครับก็นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของไซก้าครับรวมไปถึงด้านของตรงกลางอย่างนะครับนะโควาเลนโกแล้วก็กองหน้านะครับวันนี้ฝากความไว้ที่ทางด้านของนะครับโคนัฟนะครับนะแล้วก็ทางด้านของมูคินก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงๆนะครับก็ถือตัวหลักๆโซชิอยู่ครบครับพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนะถึงแม้ว่าเกมนี้จะเล่นในบ้านพวกเขาต้องการ3แต้มครับเพื่อปลดล็อกให้กับตัวเองแต่การเจอกับ CSKA มอสโกก็เป็นเรื่องยากลำบากพอสมควรในการที่จะคว้าคะแนนนะครับถึงแม้ว่าจะได้เล่นในถิ่นของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลก็ตามนะครับส่วนทางผู้มาเยือนอย่าง CSKA มอสโกครับยอดทีมประจำนะครับลีกรัสเซียเนี่ยวันนี้พวกเขานะครับน่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับนำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างรูคินครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างหลุยนะครับแล้วก็มัตเทอุสอันเวสนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยก็มีทางด้านของมูซาเอฟนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นยังเป็นรอง CSKA มอสโกค่อนข้างเยอะประกอบด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วย 5 เกมหลังพวกเขายังไม่ชนะใครต่างจาก CSKA มอสโกครับและที่สำคัญครับมอสโกต้องการ 3 แต้มเพื่อไล่จี้จากฝูงอย่างคาสโนดาด้วยนะครับฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่า CSKA มอสโกดูดีกว่าครับแล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์ตัวผู้เล่นด้วยนะครับนะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่ CSKA มอสโกผู้มาเยือนนะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้ CSKA มอสโกครับเป็นต่อโซชิเจ้าถิ่นอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูน่าจะมีให้เห็นรอลุ้นประตูที่3นะครับเพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวเกมนี้ลุงเฉียบชอบ CSKA มอสโกมากกว่าครับลุงเฉียบเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ครับคุณภาพของนักเตะรวมไปถึงนะครับฟอร์มการเล่นลุงเฉียบจะมองว่า CSKA มอสโกครับดูดีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับ CSKA มอสโกครับครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเราไปดูเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับกาลาตาสลายเปิดบ้านรับมือคอนยัสปอร์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นกาลาตาสลาย 5 เกมที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับพวกเขาชนะรวดทั้ง 5 เกมนะครับทำได้ 15 ประตูเสียไปแค่ 1 ประตูเท่านั้นเองมีถึง 15 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 1 ส่วนคอนยัสครับ 4 เกมที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 7 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 9 ก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่ากาลาตาสลายดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการเป็นกาลาตาสลายครับชนะไป 4 เกมเสมอไป 1 เกมโดยที่ทางด้านของคอนยัสปอร์ไม่เคยชนะกาลาตาสลายได้เลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นหรือว่า head to head 5 เกมหลังสุดที่เจอกันมาต้องยกให้กาลาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นกาลาตาสลายพวกเขาชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นัดล่าสุดในพวกเขาบุกไปแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงถิ่นที่เยอรมนีเนี่ย5-1 เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยหลุดไปเลยในนัดล่าสุดแต่ว่าในลีกเนี่ยพวกเขานะครับก็ถือผลงานยอดเยี่ยมครับนะ4 เกมหลังเนี่ยชนะรวดนะครับนะก็ถือว่าฟอร์มนะครับ5 เกมหลังทางด้านของกาลาก็ยังคงดูดีกว่าคอนยาร์ดนะครับส่วนคอนยาร์ดเอง 5 เกมหลังนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับอารัญยัสปอร์ไป2-1นะครับก็ถือว่าฟอร์มนะครับยังเป็นกาลานะครับดูดีกว่าส่วนในเรื่องของครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นกาลาตาสลายวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบเก่งครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยครับกองหลังอย่างซินโก้ครับรวมถึงดาวิซอนซานเชสแล้วก็โรนันซาลายนะครับส่วนตัวกลางมีลูคัสตอเลล่าครับมาริโอเลมิน่าแล้วก็ทางด้านของอีคายกุนโดกันริมเส้นสองข้างเป็นทางด้านของนะครับยูนุสอากุลครับกัปตันทีมแล้วก็ทางด้านของลีลอยซานเน่ส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของยูมัตเหมือนเดิมหรือไม่ก็เป็นมาโรอินกาดี้นะครับเพราะว่าวิกเตอร์โอซินเฮนมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแหละสำหรับทางด้านของกาลาตาสลายเกมนี้ในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาแพ้มาในเกมล่าสุดน่าจะเรียกความมั่นใจในเกมนี้แหละครับเปิดบ้านน่าจะเอาชนะด้านของคอนยาร์ดได้ลุงเฉียบจะมองว่าเขาดูเหนือกว่าคอนยาร์สปอร์ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนด้านของคอนยาร์สปอร์ผู้มาเยือนครับวันนี้น่าจะมาระบบ 4-5-1 ก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างทางด้านของนะครับกิโยเม่กัปตันทีมนะรวมถึงตรงกลางอย่างเอ็นดาวนะครับแล้วก็ด้านของบราดี้เส้นตัวเก่งนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะสำหรับบราดี้เนี่ยย้ายมาจากทางด้านของนะครับแท็บทอนสปอร์ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของแท็บทอนเลยนะครับอ้าวดูจากตรงนี้นะครับต้องบอกว่าตัวเล่นหลักๆของคอนยัตเองก็น่าจะมาเต็มเลยครับแต่การบุกไปเยือนกาลาตาสลายลุงเฉียบมองว่าเป็นเรื่องยากมากๆที่พวกเขาจะคว้าคะแนนออกมาได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับให้มองไปที่กาลาตาสลายเจ้าถิ่นดูดีกว่าผู้เยือนอย่างคอนยัตสปอร์ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของที่แคบเกมนี้เปิดมาให้กาลาตาสลายเป็นต่อคอนยัตครับอยู่ที่ 1.5-2 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3-3.5 กำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าในถิ่นของการาครับลุงเฉียบมองว่า3ประตูยืนพื้นมีให้แน่นอนรอลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 ของทางด้านกาลาตาสลายครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขาเป็นต่อค่อนข้างเยอะครับและที่สำคัญเกมนี้ในบ้าน1ประตูไม่ใช่เรื่องยากครับรอลุ้นประตูที่2และ3ตามมาเกมนี้ไปอยู่กับเจ้าถิ่นนะครับกาลาตาสลาย 1.5-2 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับไปดูเกมระหว่างแรนเดอร์เปิดบ้านเจอกับนอตจูรันครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนในส่วนของตารางคะแนนเดนมาร์กซูเปอร์ลีกานะครับนะเจ้าถิ่นนะครับอย่างแรนเดอร์เนี่ย8เกมชนะ3เสมอ1แพ้4มีเพียงแค่10แต้มส่วนด้านของนอตจูรันนะครับผู้มาเยือน8เกมเช่นเดียวกันชนะ4แพ้4มี12คะแนนรั้งอยู่อันดับที่5ก็ถือตารางคะแนนใกล้เคียงกันนะครับนะก็ยังไม่ได้ต่างกันมากในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการครับเป็นนอตจูรันชนะไปนะครับ2เกมแรนเดอร์ชนะไป2เกมแล้วก็เสมอกันไป1เกมก็ถือ head to head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นแรนเดอร์พวกเขานะครับแพ้3ชนะ2 2นัดหลังสุดชนะรวดส่วนด้านของผู้มาเยือนนอตเจรันครับ5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้2แล้วก็ชนะไป3เกม3นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดก็ถือว่าฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของผู้มาเยือนอย่างนอตเจรันดูดีกว่าโดยเฉพาะนัดล่าสุดครับนอตเจรันสามารถเปิดบ้านเอาชนะมิดทิแลนด์ไปได้1-0นะครับก็เรียกความมั่นใจมาได้พอสมควรส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นแลนเดอร์วันนี้พวกเขานะครับน่าจะมาในระบบเก่งนั่นก็คือ 4-2-3-1 ครับนำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของนะครับดัมเมอร์รวมไปถึงด้านของเออร์เซนครับส่วนตรงกลางนะครับมีด้านของรอมเมอร์ครับนะแล้วก็ยังมีนะครับหน้าเป้าอย่างตูเร่ก็น่าจะได้ออกซับจริงนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับแรนเดอร์วันนี้ก็น่าจะอยู่ครบแล้วครับกับเกมในบ้านแล้วเจอทีมใหญ่อย่างนอตเจรันด้วยเนี่ยลุงเฉยว่าเขาเต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดน่าจะได้ลงสนามครบนะครับส่วนด้านของผู้ยืนอย่างนอตเจรันนะครับนะพวกเขาน่าจะมาระบบเก่งครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างฮานเซนนะครับกองหลังอย่างด้านของแอคเซนสันนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างทางด้านของรินแล้วก็ยังมีทางของจูเนียร์ด้วยนะครับก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆลุงเฉียบก็เชื่อว่าทางด้านของนอตเจรันเองก็น่าจะมาเต็มครับ3นัดหลังสุดพวกเขาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมชนะรวดเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นแรนเดอร์กับนอตเจรันเนี่ยค่อนข้างสูสีกันพอสมควรแต่ลุงเฉียบก็ยังเชื่อใจนอตเจรันมากกว่า ด้วยศักยภาพของทีมนะครับแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบการเล่นครับเกมนี้ขอมองไปที่นอร์ทเจรันผู้มาเยือนแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แลนเดอร์แล้วก็นอร์ทเจรันครับอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาลุงเฉียบเชื่อว่ามีประตูค่อนข้างเยอะนะครับนะโดยเฉพาะของเกมคู่นี้ครับเท่าที่ดูจากสถิติก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีให้รอลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มถ้าใครจะไปกำแพงบนนะส่วนการไปต่อที่นะครับเสมอไหนเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอวัดใจอยู่กับผู้มาเยือนครับลุงเฉียบมองว่านอร์ทเจรัน3เกมหลังสุดพวกเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยสามารถเปิดบ้านเอาชนะมิทิแลนด์นะครับยอดทีมจากเดนมาร์กไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับทางด้านของนอร์ทเจรันครับเสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่สวีเดนออสเซนคานครับหรือลีกสูงสุดของสวีเดนไปดูเกมระหว่างวาเนโมครับเปิดบ้านรับมือการเยือนด้านของฮามสตัดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของวานาโมครับ23 เกมชนะ2เสมอ6แพ้15มี12แต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับส่วนฮามสตัด23 เกมชนะ6เสมอ4แพ้13มีเพียงแค่22คะแนนรั้งอยู่อันดับที่14ก็ถือตารางคะแนนนะครับนะเจ้าถิ่นนะครับเป็นรองฮามสตัดอยู่พอสมควรเหมือนกันในเรื่องของตารางคะแนนนะครับส่วนด้านของเฮดเวสคู่นี้จะมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นด้านของฮามสตัดชนะไปทั้งหมดนะครับนะ4เกมแล้วก็เสมอไป1เกมโดยที่วานเนโมไม่เคยชนะฮามสตัดได้เลยใน5เกมหลังสุดที่เจอกันมาเพราะฉะนั้นครับดูจากตัวนี้ในเรื่องของเฮดเวสต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างฮามสตัดดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นวานเนโมครับพวกเขาชนะ2แล้วก็แพ้ไป3เกม3เกมหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้ออเตอร์นะครับถึงถิ่นที่4-3นะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับทางด้านเจ้าถิ่นส่วนด้านผู้มาเยือนก็ไม่ได้ต่างกันครับสำหรับฮาสตัด5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1 2นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับนะแพ้มอลบี้ 1-0 แล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับนอร์โคปิงไป 1-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นครับถ้ามองจากตรงนี้ลุงเฉียบมองว่าไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับทั้ง2ทีมนี้ใน5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามกับเจ้าถิ่นวาเนโมวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 4-4-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างฮูโก้เคโตนะครับกองหลังอย่างราเซนนะครับโมฮัมเหม็ดและก็ด้านของคูริบารีส่วนตัวกลางครับมีแอนทอนสันนะครับนะแล้วก็ด้านของนะครับ ซีโควิดนะครับแล้วก็กองหน้าเป็นด้านของครับแอนทอนสันอีก1แอนทอนสันนะก็ถือว่าแอนทอนสันเยอะเหลือเกินนะครับนะสำหรับทางด้านของทีมนี้อ้าวดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของวานเนโมเองก็อยากจะปลดล็อกแหละอยากจะเก็บแต้มให้ได้มากกว่านี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ในบ้านเต็มที่แน่นอนนะครับประมาทพวกเขาไม่ได้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นทีมอันดับสุดท้ายนะครับส่วนด้านของฮามสตัดเองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างด้านของเอราสันนะครับกองหลังก็มีด้านของนะครับเกกอและก็ด้านของตรงกลางอย่างด้านของอาลาสันนะครับนะแล้วก็กองหน้าเนี่ยวันนี้เป็นด้านของครับมอเตอร์พิเซนนะครับนะก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นหลักๆของผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของฮามสตัดเองก็น่าจะมาเต็มแหละครับการบุกมาเยือนวานเนโม เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับที่จะคว้าคะแนนออกไปลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกวาเนโมก็น่าจะสู้ได้นะครับนะแรงจูงใจก็น่าจะมีมากพอสมควรในการที่จะคว้า3แต้มในบ้านของตัวเองส่วนฮามสตัดเองนะครับนะสถิติดีกว่าครับแต่เกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ายากพอสมควรเพราะว่า2นัดหลังพวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับวัดใจอยู่กับเจ้าถิ่นดีกว่าลุงเฉียบเชื่อว่าวานเนโมน่าจะโชว์ผลงานได้ดีน่าจะเก็บแต้มในบ้านของตัวเองได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้วานเนโมครับเป็นต่อฮามสตัดอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูน่าจะมีให้เห็นครับรอรับประทานเต็มได้เลยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้เปิดหน้าแรกกันสนุกครับส่วนการไปต่อที่ปอปานะครับของเจ้าถิ่นอย่างวานเนโมเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาต้องการคว้าชัยชนะครับในบ้านของตัวเองแล้วการเจอกับฮามสตัดเนี่ยทีมที่ใกล้เคียงกันเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาสู้ได้ครับไปเชียร์เจ้าถิ่นครับวานเนโมปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่สวีเดนออสเวนคานครับเราไปดูเกมระหว่างนอร์คปิงเปิดบ้านรับศึกใหญ่ครับเจอกับ AAK โซนาทีมฟอร์มแรงประจำฤดูกาลนี้เกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน10นาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนอร์คปิง23เกมชนะ7เสมอ5แพ้11มีเพียงแค่26แต้มรั้งอยู่อันดับที่12ส่วนด้านของ AAK โซนา23เกมชนะ12เสมอ7แพ้4ครับมี43แต้มรั้งอยู่อันดับที่3ตามหลังนะครับฮามาบี้ทีมอันดับที่2อยู่เพียงแค่3แต้มเท่านั้นเองเพราะนั้นครับในเรื่องของตารางคะแนนต้องยกให้ AAK โซนาผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนด้านของนะครับนะ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดเป็นด้านของนะครับ AAK โซนาเนี่ยชนะไป3เกมแล้วก็นอร์โคปิงชนะไป2เกมนะครับก็ถือว่า Head to Head ค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะส่วนนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันที่บ้านของ AAK โซนาเป็นโซนาบุกเปิดบ้านนะครับเอาชนะนอร์โคปิงไปได้ 4-3 นะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนอร์โคปิงพวกเขาถือว่าฟอร์มดีเลยครับชนะ3เสมอ1แพ้1แต่2นัดหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครนะแพ้ให้กับทางด้านของนะครับโยกาเด้นไป 4-0 ในบ้านของตัวเองแล้วก็ล่าสุดบุกไปเสมอฮามสตัด 1-1 ส่วนทางผู้มาเยือนนะครับอย่าง AAK โซนาครับฟอร์ม5นัดหลังก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันพวกเขาชนะ4จาก5เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับ4นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะบอมบาปอคาน่านะครับไป2-1เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ครับดูดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นนอร์โคปิงวันนี้มาเล่นแบบรัดกุมแน่นอนถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านของตัวเองนะครับน่าจะอยู่ในระบบ 5-4-1 นะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างดาวิดแอนเดอร์เซนครับกองหลังมีวัตเซนนะครับนะรวมถึงด้านของทัมบ้าแล้วก็ตรงกลางนะครับมีด้านของฟรานเซนแล้วก็ยังมีกองหน้านะครับเป็นด้านของคริสโตเฟอร์นะครับนะก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะอยู่ครบแหละสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างนอร์โคปิงนะครับส่วนทางด้านของ AIK โซนาครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาเต็มสูบเช่นเดียวกันครับมาในระบบเก่งก็คือ 5-4-1 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างเบนสโควิดนะครับตรงกลางอย่างอายารีนะครับรวมถึงด้านของเซเรทอสกัปตันทีมแล้วก็กองหน้านะครับเป็นด้านของฟาวเกอร์นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะอยู่ครบนะครับสำหรับทางด้านของ AIK โซนาพวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อไล่จี้ฮามาบี้ให้แต้มเท่ากันแล้วก็ตามหลังจากฝูงอย่างทางด้านของโมบี้นะครับนะให้ได้น้อยที่สุดเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกแน่นอนลุงเฉียบจะมองว่าพวกเขานะครับดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของนอร์โคปิงครับเกมนี้ให้มองไปที่ AIK โซนาผู้มาเยือนจะดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับ AIK โซนาเป็นต่อเจ้าถิ่นอย่างนอร์โคปิงอยู่ที่นะครับนะปอปากำแพงวนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 การแพ้บนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเกมนี้อาจจะจบที่ 2 ประตูนะส่วนการไปต่อนะครับที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบนะครับเชื่อใจ AK โซน่ามากกว่าพวกเขาต้องการ3คะแนนครับพวกเขาต้องการไล่จี้จ่าฝูงอย่างมอลบี้แล้วก็ให้แต้มเท่ากับฮัมมาบี้ครับทีมระดับที่2เพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อพวกเขาบุกไปนะครับนะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในถิ่นของนอร์โคปิงได้แน่ครับไปเชียร์ AIK โซน่าบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เซกุนดาบีของสเปนหรือว่าดิวิชั่น2นะครับเราไปดูเกมระหว่างบูสโกสนะครับเปิดบ้านรับมือกับเยียนกรานาดาเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 1:30 ในส่วนของตารางคะแนนนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับบูสโกสเนี่ยอยู่อันดับที่ 9 ของตารางเลยนะครับนะชนะใน5เกมนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 มี 8 แต้มส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างกรานาดาเหลือจะเชื่อครับทีมที่เคยโลดแล่นอยู่ในลาลิก้าของสเปนนะครับหรือลีกสูงสุดเนี่ยตั้งแต่ล่วงหล่นลงมาอยู่เซกุนดาบีครับปีนี้ย่ำแย่ที่สุดออกสตาร์ทมา 5 เกมพวกเขารั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางครับพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมมีเพียงแค่แต้มเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ต้องบอกว่านะครับตารางคะแนนบูสโกสเจ้าถิ่นดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอมา 4 เกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของกรานาดาชนะไป 2 เกมเสมอกันไป 2 เกมโดยที่บูสโกสไม่เคยชนะกรานาดาได้เลยก็ถือ head to head 4 เกมหลังสุดต้องยกให้กรานาดาดูดีกว่านะครับส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดตรงนี้ถือว่าน่าสนใจครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของบูสโกส5 เกมหลังพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้เกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะสปอร์ติ้งคิงคอนได้ถึงถิ่นที่3-2นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างกรานาดา5 เกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับแพ้ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเลกาเนตไป 2-0 เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างบรูโกสดูดีกว่านะครับส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นบรูสโกสนะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของคอร์โดบาแล้วก็ด้านของมิเกลครับส่วนตรงกลางมีทางด้านของนะครับมอเรนเต้แล้วก็ด้านของนะครับคูโรซันเชสนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของนะครับเฟอร์นิโนก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับเจ้าถิ่นอย่างบรูโกสนะครับเล่นในบ้านนะครับนะพวกเขาไว้ใจได้เสมอเลยสำหรับทีมนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนส่วนผู้มาเยือนนะครับทีมระดับสุดท้ายของตารางอย่างกรานาดาวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-5-1 นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวาอย่างด้านของนะครับอาโกโก้แล้วก็แบ็คซ้ายอย่างฮาโร่นะครับตรงกลางมีด้านของรูเบนอาคาเรสนะครับนะแล้วก็ด้านของมานูติเกรอสนะครับอดีตผู้เล่นของเบียรีอัลนะก็อายุอานามเนี่ยเยอะแล้วนะครับสำหรับมานูนะครับติเกรอสนะส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของนะครับนะซามูคอเตสนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับกรานาดาแต่การบุกมาเยือนบรูโกสนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเป็นงานยากพอสมควรสำหรับพวกเขาในการที่จะมีแต้มกลับออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นบรูโกสดูดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เจ้าถิ่นครับบรูโกส FC เป็นต่อกรานาดาผู้มาเยือนอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคืนนี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าเกิน2ประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจบรูโกสมากกว่าเล่นในถิ่นของตัวเองไม่ธรรมดาครับทีมนี้ลุงเฉียบมองว่าโอกาสในการคว้า3แต้มมีค่อนข้างสูงพอสมควรต่างจากกรานาดาที่8เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะครับฉะนั้นเกมนี้อยู่กับเจ้าถิ่นบรูโกสนะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับไปดูเกมระหว่างมิวอลเปิดบ้านรับมือกับเยือนทางด้านของแตนอารวาสวัตฟอร์ดนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ในส่วนของนะครับตารางคะแนนนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเจ้าถิ่นมิวอล5เกมชนะ2เสมอ1แพ้2มี7แต้มรั้งอยู่อันดับที่16ส่วนผู้มาเยือนอย่างวัตฟอร์ดนะครับ5เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2มี5แต้มรั้งอยู่อันดับที่20ก็ถือตารางคะแนนยังไม่ได้ต่างกันมากนะครับในช่วงเปิดฤดูกาลส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นร่างของมิวอลชนะไป3เกมวัตฟอร์ดชนะ1เกมแล้วก็เสมอไป1เกมก็ถือว่า Head to Head นะครับ5นัดหลังในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษที่เจอกันมายกให้ทางด้านของมิวอลดูดีกว่าวัตฟอร์ดอยู่เล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นมิวอลครับพวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดเล่นศึกคาราบาวคัพนะครับก็เสมอกับทางด้านของคริสตัลพาเลซไปได้ 1-1 ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างวัตฟอร์ด5เกมหลังนะครับพวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 1-0 เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างมิวอลดูดีกว่าแต่สิ่งที่มิวอลจะเสียเปรียบในเกมนี้คือสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าพวกเขาเพิ่งเตะกลางสัปดาห์มานะส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นมิวอลวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างสตีเฟนเบนด้านะครับกองหลังมีเกรนนะครับนะรวมถึงด้านของเทเลอร์ส่วนตรงกลางนะครับก็มีด้านของเครี่นะครับนะแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นด้านของนะครับนะมิไฮโรอีวานโนวิชนะครับกองหน้าตัวเก่งก็น่าจะได้ออกซับตัวจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับมิวอลตัวเล่นหลักๆอยู่ครบกับเกมในบ้านแต่พวกเขานะครับเตะกลางสัปดาห์มาเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยต้องดูกันยาวๆนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าประมาณสัก 60-70 นาทีน่าจะมียวบให้เห็นเหมือนกันสำหรับเจ้าถิ่นนะครับส่วนร่างของวัตฟอร์ดผู้มาเยือนครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ3-5-2 นะพวกเขาได้พักมาเต็มสูบไม่มีเกมกลางสัปดาห์ใดๆทั้งสิ้นเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อพวกเขาเต็มที่แน่นอนครับก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างด้านของนะครับเคลเบนนะครับรวมถึงด้านของนะครับโพล็อกส่วนตรงกลางนำทัพโดยนะครับนะมิดฟิลด์จอมเก่ากับทีมอย่างทางด้านของนะครับซิโซโก้แล้วก็ยังมีนะครับทางด้านของวาต้าส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของดูมเบียนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับวัตฟอร์ดเกมนี้บุกมาเยือนมิวอลพวกเขาต้องการแต้มแน่นอนครับลุงเฉียบจะว่าเขานะครับเกมนี้มาเต็มที่สู้ได้ครับเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าวัตฟอร์ดมีโอกาสที่จะบุกมาแชร์แต้มได้จากมิวอลนะครับนะถึงแม้ว่ามิวอลจะได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่อย่างที่ลุงเฉียบบอกนะครับมิวอลเนี่ยได้พักมาน้อยพอสมควรนะอ่ะเกมนี้ให้มองไปที่ผู้มาเยือนอย่างวัตฟอร์ดจะดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้มิวอลครับเป็นต่อทางของวัตฟอร์ดอยู่ถึงครึ่งตัวการไปมาบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่2ช่วงตัวการไปมาบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงอยู่นะ2ประตูนะครับก็กัดฟันเอาหน่อยเพื่อลุ้นประตูที่3ส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวเกมลุงเฉียบขอเชียร์พระรองลุงเฉียบเชื่อว่าวัตฟอร์ดไม่แพ้ครับมีโอกาสบุกมาแชร์แต้มได้ลุงเฉียบมองว่าพวกเขาได้พักมาเต็มที่เกมนี้นะครับสูสีลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกเชียร์ไปที่วัตฟอร์ดครับพระรองครึ่งชั่วตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาคู่สุดท้ายครับเราไปกันที่โปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับไปดูเกมระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับโมไลเลนเซ่นะครับนะเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2:15 นาที ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ5เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะ4แล้วก็แพ้ไป1เกมมี12แต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่3ส่วนโมไลเลนเซ่เองก็ฟอร์มเดียวกับสปอร์ติ้งลิสบอนเลยครับ5เกมที่ผ่านมาชนะ4แพ้เกมเดียวครับมี12แต้มเช่นเดียวกันรั้งอยู่อันดับที่4ก็ถือตารางคะแนนไม่ได้ต่างกันมากนะครับสูสีกันพอสมควรเลยส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นลิสบอนครับชนะไปทั้งหมด4เกมแล้วก็แพ้กับโมไลเลนเซ่ไป1เกมนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันนะครับไปกับเป็นทางด้านของนะครับโมไลเลนเซ่เนี่ยเปิดบ้านชนะลิสบอนไปได้ 2-1 แล้วก็กลับไปแพ้ลิสบอนในบ้านนะครับ 3-1 เพราะนั้นเนี่ยถือว่าฟอร์ม2นัดหลังทางด้านของโมไลเลนเซ่ก็สู้กับลิสบอนได้ดีพอสมควรนะครับประกอบกับฤดูกาลนี้ฟอร์มทั้งคู่ดูดีจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นครับลิสบอนพวกเขาชนะ4แพ้เกมเดียวนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะไครัตอามาตี้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ถึง4-1นะครับส่วนเกมฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเนี่ยล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะฟามาริคาวนะครับได้ถึงถิ่นที่ 2-1 นะส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างโมเรนเซ่ครับ5เกมหลังสุดฟอร์มเดียวกันครับชนะ4แพ้เกมเดียวนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มลีโออาร์ไป 3-1 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าไม่ได้ต่างกันมากดูดีด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามลิบอนนะครับนะลูกทีมของหลุยส์โบเกสวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยนะครับนะกองหลังตัวเก่านะครับกัปตันทีมนะครับนะอย่างทางด้านของอิกนาซิโอครับแล้วก็ยังมีกองกลางกัปตันทีมอย่างทางด้านของนะครับนะฮึสแมนนะครับแล้วก็ยังมีกอนชาเวสเปโดตินเคานะครับแล้วก็กองหน้าเป็นซัวเรสนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบนะครับแต่ว่ากลางสัปดาห์พวกเขาเพิ่งเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก็ถือว่าน่าจะมีปัญหาบ้างแหละในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับแต่เกมนี้จะได้เล่นในบ้านของตัวเองส่วนโมเรเรนเซ่ครับทีมฟอร์มแรงลูกทีมของนะครับนะวาสโกนะครับดาคอสตาวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 ลุงเฉียบเชื่อว่าโมไรเรนเซ่ไม่กลัวอยู่แล้วครับพวกเขาก็ฟอร์มดีเช่นเดียวกันแล้วก็มี12แต้มเท่ากับลิบอนด้วยนะวันนี้เต็มที่ครับก็นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างด้านของมาเชโร่ครับรวมไปถึงด้านของปินโตตรงกลางก็มีทั้งของโซซ่านะครับอารันแล้วก็แดน่าเนี่ยก็มีทั้งของนะครับบอโดโซก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแหละสำหรับโมไรเรนเซ่นะครับลุงเฉียบมองว่าพวกเขานะครับอยู่ในช่วงที่มั่นใจครับนะ5นัดหลังเนี่ยแพ้เกมเดียวเช่นเดียวกับลิบอนนะครับเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีลิบอนเจองานยากพอสมควรกับการเล่นในบ้านนะครับเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าโมไรเรนเซ่อาจจะแพ้ลิบอนไม่ขาดหรือแม้กระทั่งสร้างเซอร์ไพรส์ยันเสมอได้นะครับส่วนในเรื่องของที่แคปเกมนี้เปิดมาให้ลิบอนเป็นต่อโมไรเรนเซ่ครับผู้มาเยือนอยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่วงตัวนะครับกำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเกมนะครับนะวันจันทร์แล้วที่สำคัญเนี่ยทางด้านของลิบอนเพิ่งเตะมาด้วยนะครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้น่าจะอึดอัดพอสมควรลุงเฉียบมองว่าไม่แนะนำให้ไปกำแพงบนสักเท่าไหร่ที่3ช่วงตัวนะครับส่วนการไปต่อนะครับที่2ช่วงตัวเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่โมราเรนเซ่ผู้มาเยือนครับพวกเขาไม่ได้เล่นเกมกลางสัปดาห์เหมือนลิบอนนะครับแถมฟอร์มการเล่นไม่ได้ต่างกันเลยครับชนะ4แล้วก็แพ้1มาด้วยกันทั้งคู่พวกเขาก็มาด้วยความมั่นใจครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าโมราเรนเซ่มีโอกาสบุกไปแชร์แต้มได้จากลิบอนหรือแม้กระทั่งนะครับพลิกชนะแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ถ้าลิบอนจะชนะก็ชนะไม่ขาดนะครับเกมนี้ขอเชียร์พระรองครับ2ช่วงตัวอยู่ไปกับโมราเรนเซ่เลยนะครับนะบอกได้เลยโมราเรนเซ่ค่ำคืนนี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลนะครับนะทั้ง 9 คู่ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 22 กันยายนหรือค่ำคืน Monday Night นะครับคู่แรกนะครับไปเชียร์นาโปลีคู่ที่2 CSKA มอสโกครับคู่ที่3กาลาตาสลายคู่ที่4นอตเจรันคู่ที่5วาริโมคู่ที่6 AIK โซนาคู่ที่7บุตโกตคู่ที่8วัตฟอร์ดคู่ที่9อยู่ไปกับโมไลเลนเซ่แล้วนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง9คู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วน4ตัวที่เฉียบชอบนะครับ4ตัวติดดาวตัวแรกเป็นนาโปลีตัวที่2นะครับ CSKA มอสโกตัวที่3 AIK โซนาแล้วก็ตัวที่4อยู่ไปกับพระรองอย่างโมไลเลนเซ่นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมอยากได้บทวิเคราะห์ดีๆครับรวมถึงที่ดูฟุตบอลแบบฟรีๆและยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับนะสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้ถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะครับในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนแล้วที่สำคัญพี่จะได้แนวทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันครับรวมถึงตัวเน้นตัววีช่วงการในแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้นะครับนะพี่ๆสามารถเข้ามารับได้เลยครับไม่ได้เสียอะไร @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับนะแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับสำหรับใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ